สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน โอ ที ซี แท็บ ขนาดบรรจุแผง สี่ เม็ด มีจำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นเท่านั้น
นี่นะ เดินเดินมาไกลมากจากหัวเครื่องนี่ยังไม่ถึงประตูสามเลยนะเนี่ยอ่ะมาตามมาค่ะ ประตูสามอันนี้ไม่ใช่ประตูสามนี่คือประตูห้องน้ำ <laughs> สองค่ะอ่ะมาดูค่ะประตูสามคือตรงนี้ ประตูสามนะคะ คือเครื่อง นี่นะ เดินเดินมาไกลมากจากหัวเครื่องนี่ยังไม่ถึงประตูสามเลยนะเนี่ยอ่ะมาตามมาค่ะ ประตูสามอันนี้ไม่ใช่ประตูสามนี่คือประตูห้องน้ำ <laughs> สองค่ะอ่ะมาดูค่ะประตูสามคือตรงนี้ ประตูสามนะคะ คือเครื่องของเรามีประตูแปดอันนะ ประตูที่สามคือประตูทางออกฉุกเฉินนะ เพราะเราปกติเราจะไม่เปิดประตูนี้กันนะคะ จะสังเกตว่าตรงนี้จะมีพื้นที่เยอะมาก เออเราจะห้ามผู้โดยสารเอากระเป๋าวาง เพราะว่ามันจะขัดขวางการเดินอพยพเวลาที่เราต้องออกประตูฉุกเฉินเนาะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเก็บกระเป๋าก็คือจะวางใต้ที่นั่งได้เฉพาะตรงนี้ห้ามวางเนาะ แล้วก็วางไว้ที่ที่เก็บสัมภาระเหนือหัวได้เท่านั้นนะคะ ประมาณนี้ประตูสามเชิญค่ะวันนี้ตอบคำถามจากทางบ้านนะคะว่าถ้าเข้าสภาพอากาศนักบินทำอะไรบ้างสามอย่างที่นักบินทำค่ะ อย่างที่หนึ่งคือใส่สัญญาณรัดเข็มขัดนะคะ Seat Belt Sign on อย่างที่สองค่ะ คือการทำ พี เอ บอกลูกเรือและผู้โดยสารให้นั่งอยู่กับที่ และอย่างที่สามนะคะ ลดความเร็วของเครื่องบินค่ะ เราจะลดความเร็วของเครื่องบินเนี่ยในกรณีที่มันมีอาการสั่นมาก ก็เหมือนเราขับรถอะค่ะ ถ้าเราขับรถเร็ว เวลาที่มันขึ้นลูกระนาดเนาะ มันก็จะสั่นเยอะเนาะ อารมณ์เดียวกัน อันนี้เราก็ลด speed เพื่อให้อาการเครื่องไม่พังอะนะคะ สามอย่างแค่นี้นะ เนี่ยเขาเรียกว่าเมฆมันก้อน มันยังเป็นเมฆที่ยังต้องแบบมีการเคลื่อนไหวอะจะจะอะไรนะ อัพขึ้นอะเออ ถ้าเมฆอย่างเงี้ย ปกติเราจะไม่บินเข้า เพราะว่ามันจะมีอันตรายเยอะแต่ตอนเนี้ยเราน่าจะไต่พ้นยอดมัน เพราะเห็นเห็นแสงอยู่ข้างบนแปลว่ายอดเมฆอยู่แค่นี้ เราก็ไต่พ้นยอดเมฆได้ แต่ถ้าเกิดบินเข้าไปตรงเนี้ยก็น่าจะสั่น นี้ถ้าสั่นเนี่ยสิ่งที่นักบินจะ Good morning, ladies and gentlemen. This is your captain Denise speaking. On behalf of Thai Air H F X, I would like to welcome aboard to our aircraft Airbus A three thirty, bringing this On flight X J three eighty-three bound for Suvarnabhumi International Airport, Bangkok, Thailand. Today's flight will be flown by First Officer Patthararak uh, and First Officer Pichaya. And your purser today is Mister Tirut and your senior cabin crew is Miss Intika. We also have another six lovely cabin crew, which is คุณชลิสา คุณจุธารัตน์ คุณภาวิกา คุณเพนสิริ คุณรัญชลี and Mister Sasawat, who will be taking good care of you throughout this flight today. And now we're climbing to our final cruising level at thirty-six thousand feet or around eleven kilometers above sea level. And the weather along the way today will be just fine. We shall have a smooth flight and uh, remaining flight time will take around ten hours from now. And we'll be arriving at Suvarnabhumi Airport at five minutes to four in the afternoon, Bangkok Standard Time. Temperature will be thirty-three degrees centigrade or ninety-two degrees Fahrenheit. And um, for your safety, please keep your seatbelt fastened throughout the flight whenever you're seated. Aside from that, you can just sit back, relax, and enjoy our flight service, which will be going shortly. And once again, thank you for choosing Thai Air X. I hope you enjoy flying with us today and hope to see you again real soon with your next journey with Thai Air X. Have a pleasant flight and have a pleasant stay in Bangkok.